เมื่อเพื่อนที่เคยมีประวัติไม่ดี ชวนเราไปทำอะไรแปลกๆลับๆล่อๆเป็นคุณคุณจะไปไหม บอกได้เลยว่างานนี้โคตรตื่นเต้นเฮ้ยทำไมมันไม่เลิกสักทีวะ
ไอ้เงี้ย
สวัสดีครับ1นาทีต่อจากนี้นะครับผมจะแสดงให้ทุกคนเห็นที่ผมบอกตลอดเนี่ยว่าการหาเงินออนไลน์เนี่ยมันสามารถทำได้ใน1นาทีครับเดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนดูเลยครับว่ามันง่ายหรือมันยากขนาดไหนวันนี้มาดูแบบสดๆเลยนะครับสัญญาณมาแล้วนะครับนี่ตรงนี้เลยเราจะเทรดกันที่คู่ EU นะครับนี่ตอนนี้สัญญาณมาแล้ว1นาทีนะกดตามลูกศรขึ้นได้เลยปั๊บ ไปเลย 1,200 ดอลลาร์ครับมันมาทันทีไงเราต้องเทรดทันทีแบบเรียวๆเลยไม่ทันพูดอะไรเลยเดี๋ยวมาดูกันครับ1นาทีเราจะทำกำไรได้จริงไหมจากสัญญาณซิกซี่ตัวนี้ที่ผมใช้เป็นประจำ ตอนนี้เรายังแพ้อยู่นะครับไม้แรกเดี๋ยวเราใส่ไม้ที่2ครับไปครับที่ 2,400 ดอลลาร์ มาดูกันครับไป ไปงั้นแหละสวย ลุ้นนะเนี่ย มาครับนับถอยหลังกันครับ9 8 7 6 5 4 3 2 1เรียบร้อยครับ อ่ะนี่คือกำไรของเราครับใช้เวลาไป2ไม้ เดี๋ยวปิดเสียงตรงนี้ก่อนใช้เวลาไป2ไม้ก็ประมาณ2นาทีอ่ะจากตอนแรกนะไม่รู้ถ่ายทันหรือเปล่าพอร์ตเรามีอยู่ที่ 9,150 ดอลลาร์ประมาณนั้นเนาะตอนนี้พอร์ตผมว่าเป็น 10,000 กับอีก70 ดอลลาร์ครับแค่นี้ครับในเวลา 1-2 นาทีสั้นๆเราก็สามารถหาเงินในอากาศคุณก็สามารถทำได้นะครับผมก็ไม่ได้เก่งมาตั้งแต่ต้นนะแต่ว่าซิกซี่ตัวเนี้ยเขามีสอนฟรีนะครับและซิกซี่เนี่ยเขาให้บริการมามากกว่า 5-6 ปีนะครับตอนนี้คนใช้งานอยู่เป็นหมื่นคนครับคุณไม่ต้องกังวลเลยถ้าคุณอยากเทรดเป็นนะครับกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับที่ผมปักหมุดไว้ให้นะครับคุณก็สามารถเทรดหาเงินในอากาศได้แบบนี้นะครับจะมือใหม่มือเก่านะครับไม่ต้องห่วงสามารถใช้เป็นได้แน่นอนสัญญาณตัวนี้ใช้ไม่ยากนะครับและตอนนี้นะครับเปิดให้ทุกคนใช้ฟรีเลยนะครับสามารถเข้าไปเรียนรู้จากโค้ชที่เขาคอยสอนทุกวันเนี่ยคุณเข้าไปเรียนรู้ได้ฟรีๆเลยนะครับเงินอยู่ในอากาศนะครับทุกคนถ้าพร้อมแล้วก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่น้อง FC ทั้งหลาย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ozrealman
แป๊บนะทุกคนขอขัดแป๊บนึงคือพี่สำราญแม่งพูดไม่รู้เรื่องเว้ยแม่งทำ YouTube มา 4-5 ปีอะไรวะพูดจาไม่รู้เรื่องเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังมันอยากจะแกล้งคนอื่นมันเลยมาชวนไอเอลให้ไปร่วมมือ แต่มันพูดไม่รู้เรื่องเหมือนมันจะแกล้งทำเป็นส่งยา แล้วชวนไอเยลไปร่วมมือแต่ที่คุณเห็นผมตัดมาสั้นๆแค่เนี้ยจริงๆมันพูดกันเป็น10 นาทีแต่มันไม่รู้เรื่องหนักแล้วสำราญสงสัยกินเหล้าขาวเยอะ
Meanwhile, in our universe.
รู้เรื่องเลย
เออ
พี่มังม่วงไม่รู้เรื่องเลย
ไปกูว่าแล้วน้องเออไป
เออไป แป๊บนึงได้ไหมล่ะเดี๋ยวขึ้นไปส่งเมลให้ลูกค้าแป๊บนึง
ได้ โอเคน้อง
เออ
ฟ้าวเด้อ
มึงนี่ทำตัวโคตรมีพิรุธเลยพี่
นะมึงมาซอยแพ็กก่อนเร็วๆบ่ผิดบ่ผิด
ผิดกฎหมายวะเนี่ย แพ็คอะไร
บ่ผิด ฮะ
แพ็คอะไร
นี่ นี่
อ๋อที่มึงบอกของขาดนี่คือ
อันนี้
ก้อย
แม่น
โอ้
คันได้กินแล้วมันมีเหี่ยวมีแห้งเด้จะบอกให้
ป้า
นี่มันพอได้กินมันเลยแบบอันบ่คล่องคอ คันมีอีกแนวนึงนะน้ำใสๆนะน้องเอ้ยโอ้โหเปิดเลย อีเนาะ
แล้วทำคำเดียวมึงจะห่อทำเหี้ยอะไรพี่
เหี้ยทำเพื่ออะไร
เดี๋ยวมันบ่ตื่นเต้นนะ
อยู่ก็หาเรื่องโดนกระทืบ
เออกูว่าซั่นแล้ววะเจ็บโตอีแล้วกูหั่นแหม
อยู่เฉยๆน่ะถังมาเสร็จแล้วก็ไปนั่งคิดให้มันจบๆไป
แม่น
นั่ง
กูว่าอยู่พัดกูเฉลยมาเนี่ยแบบถือตีนเขาแท้แล้วกูว่านี่ มา มาเร็วซอยไอ้พักแพ็กก่อนน้อง
โอ้ไป
กูว่า
ไปไปจวดจวดพี่น้องไปไปแล้วนี่พี่มีเอเย่นมาส่งของยังเนี่ย
เฮ้ย เออ
เดี๋ยวหนูจัดการเอเย่นให้
เอา
เพราะว่าถ้าพี่ไปรับเฉยๆมันไม่เชื่อหรอกพี่หน่องเขาเคยทำแล้ว
เหรอ
เนี่ย ต้องมีเอเย่น จากคำบ่
มาชิมมันก่อนนะเดี๋ยวสิบ่ได้กินเดี๋ยวสิได้กินตีนมันก่อนชิมมันก่อน
เป็นไง
หวานจ่วยๆเลยน้องเอ้ย
เสียงมาไหมเสียงมาไหมเสียงอยู่ใสเสียงอยู่ใสอะ
เสียงอยู่ใสเสียง มาแล้วน้องมาแล้วมาแล้วมาแล้ว คำเดียวนั่นแหละมาแล้วน้อง แบ่งก่อนแบ่งก่อนแบ่งพูดก่อน
รีบๆกินซะเดี๋ยวก็ไม่ได้กินแล้ว
กูบ่ทันได้ตาย แม่ กูว่าพันเลยดีวะ
นะ สำนีมาจากบาทแต่อ้าย
พันนี่บ่โอ้คันเต็มนี่ก็โอ้ เป็นพันพุ่นละ พันพุ่นละ
หมายถึงก้อย
ฮะ
หมายถึงก้อย
เป็นก้อยน้องก้อยก้อยก้อยน้อง
วันนี้ส่งสายไหน
ฮะ
ส่งสายไหน
เดี๋ยวนี้ มื้อนี้โซนสิโซนอันโซนบางแค
โซนบางแค
แม่น
อย่าคิดลึกนะทุกคนส่งลาบส่งลาบ
นี่เด้อไป
โอเค ไป
เนี่ยนะ
ปกติเขาทำกันยังไงนะทำท่าไงปกติ
ก็ นี่ก็ไปซะเนี่ย มากินก่อน
คำเตือนเด็กๆไม่ควรทำตามนะคะอันนี้ทำให้เป็นอุทาหรณ์ว่าปกติเขาทำกันอย่างนี้ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ถ้าพี่สำราญ ไปแกล้งพวกนั้นจะได้กินตีนทั้งหมดกี่ตีน
โอ้
เต็มข้อ
เออ
เต็มข้อแน่นเต็มแข้งแน่นอน
อืม
ป่ะ
ขมับแม่ง
โอ้ย
ไอ้
อะไร อะไร
มึงมาร้านนะมึง
มันอะไร
เฮ้ยมึงพากูไปข้างนอกดิ
หาเฮียอะไร
มึงมาดิ
อะไร มึงเป็นบ้าอะไร
เออพากูไปหน่อย
จ่าไม่รู้เรื่องเหรอเป็นอะไร มึงเอาดีๆมึงเอาดีๆ
พากูไปหน่อย
อ่ะมึงเอาดีๆมึงคุยดีๆคุยดีๆ
เออ
เดี๋ยวมึงตลก
นั่งดินั่ง
เดี๋ยว มึงกวนตีน
นั่ง
เดี๋ยวมึงตลก
มึงนั่งเออนั่งเออพากูไปซื้อของไหม
ของอะไร
เออนะ เดี๋ยวกูพาไป เร็ว
เนี่ยปากแดง อะไร
เร็ว ช่วงนี้
ที่ไหน
ไปข้างนอกช่วงนี้ทำงานหนักไอ้เหี้ย
ก็ขับไปดิรถพี่ขับไปดิ
รถมึงรถกูไม่ได้เดี๋ยวเขาจำได้
ฮะ
มึงพากูไปหน่อยได้ไหม
จำได้เฮียอะไร
เออนะเอารถมึงไป
ซื้อยาบ้าไง
มึงได้ไหมเนี่ยมึงได้ไหมมึงได้ไหม
ว่าจำได้ทำไม
มึงได้ไหมให้เพื่อนกูมึงได้ไหม
โอ้ ย
ฮะได้ไหม
ซื้อของกลัวเขาจำได้
เออ
ซื้อเฮียอะไร
เออนะมึงอยากรู้เลยดิ
เอาไปไปไป
ไป ของเร็ว เร็วดิ
เป็นอะไร
บอกไปซื้อของซื้อของไปซื้อกูหน่อยเอารถมึงไป
Later. ไปไหนเนี่ยให้ไปที่ไหนเนี่ย
เออนี่ไปเรื่อยไปเรื่อยเดี๋ยวกูพา
ไปเลยไปอ่ะ
เออไปเรื่อยๆเนี่ยไปเรื่อยเลี้ยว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 ขวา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 
ซ้ายหรือขวา เออบอกดิไปเลยไปเลย คนคุยให้ขับไปเลยตรงไปนะ
ตรงไปตามทางน่ะ ไปเลยไปเลยไปเลย
ตัว
ฮะ
กินข้าวยัง
ยังไม่ได้กินเลยก็ออกมาเนี่ยว่าจะเดี๋ยวแวะกินข้าวรอซื้อของที่สำนัก
อ๋อโอเคเดี๋ยวแวะไปกินด้วยเดี๋ยว
เออจอดตรงข้ามมอเตอร์ไซค์จอดข้ามมอเตอร์ไซค์จอดข้ามมอเตอร์ไซค์
เนี่ยเหรอ
อ่า
ต้องตรงข้ามมอเตอร์ไซค์ด้วย เดี๋ยวเราโบกเลยเดี๋ยว ไปเนี่ย
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ฮะ
ร้อย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ใครวะ ทำอะไรเนี่ย
น้อง
ไม่ทำอะไร
อ๋อมาซื้อของ
อะไรวะเอาแล้วก็ไปเลย อะไรวะงงอะเนี่ย
เดี๋ยวไปไม่ต้องไปเลย ดีเดี๋ยวรถมา
เอา ไปเฉยเลย
เร็ว
เอ้าไม่ให้ผมไปไหนเนี่ย
ก็กลับไงเสร็จแล้วกลับ
แค่เนี้ย
เออใช่
เนี่ยมึงมาเองวะ
เออ
เอาอะไรมาเนี่ย
ไป
เอาอะไรมาเนี่ย
นี่นะ
ไม่ต้องห่อ
ของวะเนี่ย
ของอะไร
แกะเลยปะนะ
เอาอะไรมาถามจริง
ผิดกฎหมายปะเนี่ย
ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด
ผิดแล้วแม่รับรับล่อๆอ่ะ
มึงจะรับล่อๆทำไมวะ
น่ะ
อ๋อป่าไม่มีอะไร
น่ะไอ้นั่นจอดรอรับรับล่อๆน่ะ
เดี๋ยวใช่มาดูดิ อะไรอ่ะ
อ้ายบ่อยากเสือสายตา
จะไปทำอะไร
กินไง
เฮ้ย เอามาเสพหรือมาทำอะไรเนี่ยเอาไปขายหรือมาเสพ
กิน
กินเหี้ยอะไร
กินแล้วแกะในรถได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอไปบ้าน
ไอเยล
อะไร
อะไรของเขาเนี่ย
ไม่รู้เขา
ไอ้เหี้ยอยู่ดีก็ให้กูมาพามาทำอะไรอย่างงี้เนี่ย มึงลงมาเลยมึงลงมาเลย
ลงไปไหน
มึงลงไปข้างล่าง ไปกับของมึงอะไปเลยไป
แล้วกูจะกลับยังไงมึงบ้าเลยโอ้
ไปเลยนะ
มึงฟังกูก่อนดิ
ปิดประตู
ไอ้บ้ากูบ้าก็มึง
เอากูไม่ยุ่งเกี่ยวมึงแล้วไปปิดประตูมาไปเสพไปเหี้ยไปเสพที่อื่น
มึงดิ
เออ มาบนรถบ้าเปล่าพี่ โอ้เดี๋ยวรถชนโอ้
อะไรจะไป ทำไม แกะทำไมไม่แกะมึงจะแกะทำไม
เดี๋ยว
อะไร
มือไม้สั่นหมดแล้วเฮียพี่มึงอยากอะไรขนาดนั้นวะมึงยังไม่เลิกอยู่วะ10 กว่าปีแล้วมึงโอ้โห
ไอ้เหี้ยดีนะมีคนเห็นมีกล้องมาวะเยอะทำไมเนี่ย
เฮีย มีดิเยอะแยะ บ้าวะเนี่ย
อะไรอะดำๆทำอะไร
มึงคิดเยอะไอ้เหี้ย
อะไรเนี่ย
ก้อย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  มึงคิดว่าเป็นอะไร
มาดักเอาทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เอ้า
กูซื้อตามร้านค้า
มันน่าอร่อย
แล้วก็ไม่เหี้ยให้คนสักมาเอามาให้ด้วย
เออมึงชื่ออะไรมึงโอ
พวกมึงชอบติดยาค้ายาสมัยก่อนอ่ะ
บ้าเปล่า
นึกว่ายังไม่เลิก
เออนั่นมันก่อน
ไอ้เหี้ยก็นึกว่ายังไม่เลิก
กูเลิกแล้ว
โอ้ อะไรวะ ว่าทำแล้วล่อๆ ไอ้เหี้ย
សុំទោសសុំទោសទោះបែកគ្នាក៏នឹកដល់អូ
เอาเฮ้มาดิ เอาไปไหนอ่ะ
ละปานละปาน
งานเหรอที่ไหนอ่ะ
ไปข้างนอก
ข้างนอกตรงไหนวะ ไม่เป็นไรปวดฟันเหรอ
ฮะ
ปวดฟันเหรอ
ทุกคนทุกคน พี่รถไหนนะ
ไปหาหมอเอาก็เอาไปดิ
ฮะ
เออ
มีพิรุธนะ
จัดกัดฟัน เยี่ยที่กัดฟัน
เฮ้ย มันวะ
กระเทียมลูก
กูเหี้ยตกใจหมด
ได้เนี่ย
ไอ้
ดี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 เป็นต้นตีนอะไรออกมา กลับได้ไหมเนี่ย
ไอ้
เปิดรถจะไปไหน
ฮะ
จะพาไป สัตว์ปวดฟันดิ อ้าวพ่อมา เป็นเฮียอะไรเนี่ย เป็นต้นตีนอะไร บ้าปะเนี่ย
บ้าเปล่า
ประตูมีเปิดไม่เปิด
เฮ้ย
เฮ้ย ประตูตกรอประตูตกไอ้เหี้ยประตูตก
เออมึงขับไปแล้ว เร็ว
จะดิเฮียอะไรเหมือนคนดูดไม้บ้า
เร็ว เร็วเร็วเร็วกัน เฮ้ยไปโน่นเนี่ยเดี๋ยวกูจะวางข้างร้าน
เนี่ยแค่นี้มันทำยากอะไรวะ
เออ ไป
ไหนกูเนี่ย
ไปเลยไปเลยไปเลย
โดนตัวไหนนี่
ก็ สเก็ตอ่ะ ก็ไปอยู่นี่ไง
เออครับ
เหี้ยไปหาหมอแล้วไหม
รถ
รถอะไรเรา
เฮ้ย
พี่รีบไม่ใช่เหรอ
เออให้มันไปก่อนให้มันไปก่อน ขับดี
แล้วทำไมขาเข้ามาไม่เอามางานเงินแล้วต้องมาเอารถผมไปงานอะไร
เออมันแป๊บเดียวใช้นิดใช้หน่อยไหมเป็นเพื่อนไม่ได้แค่นี้ เดี๋ยวเจอตำรวจ เจอตำรวจ
ปีกจัดดูดฟันเป็นรูแล้วมั้ง
ขวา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 
ขวาเหรอ ขวาใช่ไหม
ขวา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  เออ
สำราน ไปที่ไหนเนี่ย ไอ้เหี้ย
โอ้โหขับรถดีดิ
ไม่ดีมันตกใจอะไรเล่า
โอ้โหเรียกเบาๆนี่ตกใจหมดโอ้โห
อยู่ๆจะมาตกใจอะไรโอ้ผมเนี่ยตกใจ
เขิมเลย
อาการน่าเป็นห่วง ทางนี้ถูกใช่ไหมเนี่ย พี่ชอบจำทางมั่ว
ฮัลโหลฮัลโหลนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วรู้เรื่องนะ
ตรงไหน
เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมโอเคโอเค จอด
ฮะจอดแถวนี้
จอดแปะแปะแปะซ้ายแปะซ้ายแปะซ้ายเออจอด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 
นัดใครวะ
จอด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 เฮ้ยบอกให้น้องมันเอามาส่ง
ไหน
บอกให้น้องเอามาส่ง
นี่เหรอ ส่งอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้า พี่แล้วไม่คุยกับน้องป่ะนะ ไม่คุยกับน้องป่ะนะ
คุยรู้เรื่องแล้วรู้เรื่อง
แล้วน้องมาเอาอะไรทิ้งไว้อ่ะ
เฮ้ยของที่สั่ง เอาไปไป ไปดูไป
เฮ้ยอะไรวะ
ตอบฉัน ที
ฮะ เอามันไปแล้ว ของอะไรที่วะเฮ้ยอะไรอ่ะ
เรียบร้อย
ฮะ
นะ
เรียบร้อยอะไรอ่ะ
ก็นี่ไงเรียบร้อยไงไปกลับได้
เฮ้ยอะไรยาบ้าปะเนี่ย
ยาบงยาบ้าอะไรมึงมั่วมั่วมั่วไม่มี
ไม่มีเหี้ยอะไรก็มาเอามาทิ้งีไว้อะ
ไม่ม ไป
แล้วเป็นห่อไหนวะห่อดูดิ
กลับเลย กลับเลยนี่
กลับอะไรไม่เอา
ไง
เดี๋ยวพ่อกระทืบมาแล้วเฮ้ย
อะไร
แก่เลยแก่เลยไม่เอา
บ้าน ไปดิไปดิไปไปดิ ไปเฮียเดี๋ยวไอ้สีกากีมาป่ะเว้ย
สีกากี
เออเดี๋ยว
ไม่ใช่เดี๋ยวผมติดคุกรวม
ตำรวจมา มึงไม่ติดอะไรเลยไปเตรียมรถกลับมาดิ
เงาตลอด
เออ
มึงไม่เอามึง
เฮ้ย
ไปเลย
มึงจะไปไหนแล้ว
ไปเลยมึงเอารถกูไปแล้วมึงก็ติดไปเลย
ไอ้ มา ใครจะเอาก็เอาอะกูไม่เอากูไปคนละ มันไม่ใช่ยาบ้าใช่บ้าที่ไหนแล้ว
มันไม่ใช่ได้ไงห่อเหี้ยห่อข้าวเหนียวไงสัตว์
เออ ไม่ใช่โอ้โหไม่ใช่ก็ไม่ใช่ดิวะ
ไอสัตว์กูถ่ายเดี๋ยวกูถ่ายคลิปก่อนบักสำราญมันมาเอาอะไรไม่รู้นะครับผมไม่เกี่ยวข้องนะทุกคน
เออ เออ
ยิ้มไม่เกี่ยวเฮ้ยเฮ้ยตำรวจ ตำรวจนะ
อ๋อไม่ใช่โทรศัพท์เอง
เอา
โทรศัพท์
พ่อมึงตั้งโทรศัพท์เหี้ยอะไรเนี่ย
อ๋อเหรอเออได้แล้วออกโอเคไปกลับบ้านดิเออ
ใคร
ไป
มาล่ะ
น้อง
เมื่อกี้ มาเอาอะไร
อ๋อพอดีน้องถามว่าได้ของยังบอกอ๋อได้โอเคเรียบร้อยแล้ว
เหี้ยเหรอ
เออ มานี่เดี๋ยวตำรวจมา
ไม่ใช่ยาบ้าจริงไง
ไม่ใช
ไม่ใช่เราก็อย่าหนีดิเราก็ไม่มีพิรุธดิ
่ เออ ก็ไม่ใช่ก็เนี่ยมึงมาจอดรับแล้วลองนี่เดี๋ยวเขาก็มึงจอดทำอะไรกันวะเออ
ผมบอกก่อนผมไม่เกี่ยวข้องกับงานนี้นะครับ
มานี่ เออ
ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
มึงเต็มใจมามึงเต็มใจมามึงก็
แล้ว มันไม่มีลายนิ้วมือผมเลยแม้แต่นิดเดียว
ไม่มึงขับรถมาเออ
ครับคุณตำรวจครับช่วยผมด้วยนะครับ
มึงอาสามาเฮ้ยพี่เดี๋ยวผมขับรถให้เองเออมาตั้งแต่แรกแล้ว
ไม่ เกี่ยว
มึงมาด้วยกันมันก็ต้องไปด้วยกัน
ไม่ไปไม่ติดคุก
เออเฮ้ยมีที่จอดรถป่ะจอดรถดิ
ไม่มี
มีที่จอดรถ
ที่จอดทำเหี้ยอะไรล่ะ
จอดไปแอบจอดไอแอบท้ายเนี่ยเดี๋ยว
จอดหน้าได้อยู่มึงทิ้งไปเลยเหี้ยผิดกฎหมาย
ไม่ไหวไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวเหี้ยอะไร
แกเลยไม่ไหวไม่ไหว
อะไรอะ
กูไม่ไหวแล้ว
อะไรโอ้โหมีสองห่อเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้
ยาวเลยเนี่ย
ใช่
เฮ้ย มึงพกคัตเตอร์ด้วยเหรอโอ้โหสั่นเฮ้ยโอ้โหพี่สำราญผมแม่งหมดศรัทธาพี่จริงๆอย่าบ้าปะเนี่ยผมถามจริง
ไม่ใช่นี่ยังไม่ได้กูอะไรอย่างมากติดคุก
มึงก็โดนติดคุก
พูดมากมึงอะ
ชีวิตมึงอ่ะมึงก็ต้องอยู่แต่ข้างในถ้ามึงไม่เลิกอ่ะช่วยมาขนาดนี้แล้วมึงยังมาเป็นคนเสพติด สิ่งไม่ดี
ไอ้เหี้ยมึงเลิกบ่นได้แล้ว
สี เอ้า
นี่
บ่นได้ไงอะอะไรอ่ะ
นี่ ก้อย
ก้อยเหี้ยอะไรห่อมาอย่างเงี้ย
ไอ้สัตว์ มึงนี่บ่นเหี้ยนี่แกะไปเหี้ยแพ็กกับแพ็กดีเหลือเกิน
รอบที่แล้วมึงก็ข้าวเหนียว
ไอ้สัตว์เออ
เดี๋ยวนี้มึงห่อก้อยเลยเหรอ ไหนมาดูดิชัวร์เปล่า
เดี๋ยว นี่ไง เนี่ย
มีข้าวเหนียวไหมอะ
เหี้ยบนอยู่นั่น
มีข้าวเหนียวไหมพี่
เนี่ยยกออกเนี่ยเอาออกมา
โอ้
มึง
แล้วมึงทำไมมึงต้องรับรับล่อๆวะ
ไอ้เหี้ยไม่เล้าใจ
มันไม่ต้องรับรับล่อๆกินแล้ว
เนี่ย มึงกินข้าวเลี้ยงต้องด่ากู
ไอ้ส้นตีน พี่สั่งลาบก้อยพี่ไม่ได้สั่งยาบ้าแล้วพี่อายอะไรพี่ คนบ้านเราคนอีสาน
คนบ้านเดียวกันมองตากันก็เข้าใจอยู่
โอ้โหมึงอายเหรอมึงเป็นคนอีสานมึงอายเหรอมึงจะสั่งลาบก้อยกินทีมึงส่งมันยาบ้าเลยมึงบ้าปะเนี่ย ฮะมึงจะห่อมาทำไมมึงก็ซื้อมาเปิดเผยไปเลย
เฮ้ยมันต้องดูให้นี่หน่อยไง
โอ้โหตายอย่างงี้แม่งคนมาด้วยแม่งหัวใจจะวายตาย
3 hours later.
ลาบก้อยแม่งทำตัวลับๆล่อๆเวรจริงๆแล้วร้านนี้ก็เหม็นยังไงลาบต้นไทรอะไรก้อยเหี้ยติดมือกูไปหมด สั่งของไอ้เหี้ยจะแดกลาบก็แดกไปไปโยนกันข้างทางนี่เป็นคนอีสานแต่อายกำพืชตัวเอง แม่งรับแล้วเป็นยาบ้าเลยมาส่งไปแล้วนั่นไงเหี้ยตัวขายลาบก้อยว่าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งกูก็หลอนไปดิแล้วแม่งไปส่งของพวกมึงก็โดนจับหมดแหละ อยากให้มันเจอหัวปิงปองที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาตรวจการจริงๆมันจะได้โดนคู่เลย
มานี่มานี่มานี่
อะไร สัตว์
ของไปโยน
ไอ้สัตว์หมูยอ
อย่าแกะนะอย่าแกะรุ่นนี้ขมด้วย
โยนใช่ไหม
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่อะไร
เอาไปโยนที่ถังขยะ
อ้าว โหไม่บอกอะไร
ไอ้สัตว์ มึงเคยรับงานมั้ยวะ
กูไม่เคยรับงานเหี้ยอะไรกูไม่ใช่เด็กเอ็นไอ้สัตว์
มึงเพิ่งออกจากคุก มึงออกจากคุก
กูต้องออกจากคุกด้วย
มึงออกจากคุกดิเอาไปโยนของก่อนเอามัดเดียวลูกค้าสั่งมัดเดียวเฮ้ยเดี๋ยว
โอเค อะไรนักหนาเนี่ย
ผักล่ะลูกค้าแก้มผักดิวะเอาไปโยนเร็วๆ
โยนแล้วล่ะไอ้สัตว์ ไกลเหรอวะ
ลูกค้านัดไว้ในซอยเปี่ยว ถ้านายโยนแถวนี้นะชาวบ้านเขาจะแตกตื่นกัน
รถนัดไว้แล้วเหรอวะ
นัดไว้แล้ว แล้วถ้ามีคนเอาไปกินก่อนอ่ะ
ไม่มีมึงเชื่อกูดิ โอเค
โอเค
เออ
เฮ้ย ถ่ายรูปส่งงานหน่อย
ไปลุกทำงานก่อน ไป
ไป
ตอนนี้หลอกพี่ชาติกับพี่หน่องมาข้างนอกนะครับพี่แกขับรถพามาซื้อของ เดี๋ยวรอพี่สำราญโทรมาก็แวะรับ เดี๋ยวก็ไปเอายากันเดี๋ยวดูกันนะครับว่าเป็นยังไงพี่หน่องนี่มันขี้ยาเก่าอยู่แล้วมันน่าจะรู้ว่าพี่สำราญคืออะไร
Meanwhile.
บัง
ฮะ
ส่งรูปไปให้โอหน่อย
ที่ที่ปลอดภัยที่สุดคือที่ที่อันตรายที่สุดเอ้ยที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
เฮ้ย ใครสอนมึงวะ
เชื่อกูดิ ทางนี้กูเคยเดินส่งกันในป้อมตำรวจมาแล้ว
เฮ้ยข้าวผัดนะ ตอนนี้เราได้ส่ง ภาพ ก้อยไปให้โอเรียบร้อยแล้วนะคะ
สองเลย
โอ้ยเหี้ยแล้วทำไมเขายืนล็อกงี้ล่ะ
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริง ไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
ดีดอะเกินเข้ามาตอนวิ่งหนีอ่ะนี่อะไร
เร็ว
ล็อกไปล็อกมา
เป็นเหี้ยอะไรแม่เอารถมาพี่ มาทำงานอย่างนี้แม่เอารถเอาลามานะ
น้ำมดเติม
อ้าวแล้วแม่ตู้ถือมา
ลืมกุญแจลืมกุญแจ
เหี้ยอะไรพูดจา
ติดอ่างโยชิเลยเฮีย
อ๋อนี่ไอ้น้องชายที่เป็นตำรวจเนี่ย
เฮ้ยเปิดดิเปิดตรงนี้
ทักมาเฮ้ยน้องเขย
บ้า
อ้าว เหี้ยญาติกันทักกันไม่ได้
ตำรวจทักหาทำไม
ตามันลายแทบไม่รู้ตัว
ตรงเลยตรงก่อนตรงก่อน
อะไร
ไปเอาของมันตรงอีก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 นี่ข้างหน้านี่ไปอีกนี่
กูจะเข้าบ้าน
นี่ไปนี่ ไปเอาของก่อน
ไม่ใช่มึงจะไปเอาอะไร อยู่ไหน
ไปนี่ไปเออ
ตรงไหนวะ
ช้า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 
ไหน
ช้าช้าช้า
จอดไหน
จอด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 นี่เลยจอดเลย
ที่รถมาข้างหลังเนี่ย เดี๋ยวให้รถไปก่อน ไอ้เหี้ยรถ
อะไรวะรีบด้วย
อะไรของมัน มันให้กูจอดทำไม ไอ้น้องเขาเอาเหี้ยอะไรน้อง จากประสบการณ์ ล็อกรถไม่ขึ้นไม่เลย ไอ้เหี้ยมึงไปเอา
อะไรมา
แกไม่รอดแน่คนอีสาน
มึงเอาอะไรมามึงเอาอะไรมา มึงเอาอะไรมา
ดิ
ไม่เปิด
ดิ
มึงเอาอะไรมามึงหยิบอะไรอ่ะ
เฮ้ย อะไรดูมือไว้สั่นมึงมันนี่อะไรเนี่ย
เอ้ามึงไปหยิบอะไรมาเนี่ย
พี่ มึงไม่เลิกอีกเหรอ
อะไร
มึงยังไม่เลิกเหรอนิสัยเนี่ยมึงมาดูดิ
อะไร
ไม่กูจะบอกว่าถ้ามึงให้เด็กโยนของเอาของอย่างเงี้ยแหละไอ้เหี้ยมันไม่มีใครบนโลกนี้โลกเอาของอย่างนี้หรอก
เมกาเคลเวอร์ฉลาดสุด
ๆเอามาดูที่แนวของมีอะไร
นี่มันไม่รู้
ไหนเอามาดูที่เอาอะไรมา
อันใหญ่
โอ้ยสัตว์
ไปโรงพักเลยพี่ชาติ
นี่มึงเอายกถุงมาเลยเหรอ
แพงจัดเลยว่ะที่ราคามันขึ้นแพงจัดเลยอ่ะ
ผมจะบอกว่าถ้าพี่จะทำอะพี่อย่าลากเพื่อนเขามาเกี่ยว
ไม่
ถ้าถามจริงถ้าเกิดเขามีส่งมีสืบดัก
มี
ไอ้
เหี้ยแล้วหมามันก็เห่าอยู่เนี่ย
เฮ้ยรถมาเฮ้ยรถมารถมา
เฮ้ยหัวมันที่ไหนอ่ะ
เหี้ย เฮ้ยตำรวจมาข้างหลังเนี่ยใช่ป่ะ
ไหน
เฮ้ยรถมารถมาอ๋อไม่ใช่
มึงลงไหมพี่นะมึงลงไหม
โทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์
พ่อมึงอ่ะพ่อมึงอ่ะ
โทรศัพท์โทรศัพท์
ไอ้เหี้ย เดี๋ยว มึงมาเอางานแต่มึงตั้งสัญญาณเป็นหวอเนี่ยนะ อะไร
เฮ้ยจะแกะเหรอ
มึงจะแกะทำเหี้ยอะไรเดี๋ยวกินออกในรถไอ้สัตว์ไปลงไปเลย มึงลงไปเดี๋ยวกินมันออกในรถ
ไป
มึงลงไปมึงลงไปมึงลงไป
งานเหี้ยเหลียวจังวะ เดี๋ยวโห
อะไรอ่ะ
น้ำแช่
อะไร
โอ้
อะไรอ่ะ
อะไรอะอะไร มึงทำอะไรตกลงอ่ะ
ขอพระทำโทษไอ้เหี้ยนี่อย่างหนัก
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เอาจุ๊บเอาจุ๊บ
สัตว์ ซอยจูมาห่อไว้ทำเหี้ยมอไซค์จูมาห่อ คน ทิ้งแม่งไว้เนี่ยมึงเดินไปเลยนะกูจะโทรแจ้งตำรวจมาจับมึง
เดินแดกเลยนะ
ผมร่วมมือเขาเอง
ฮะ
ทำคลิปอยู่
มึงด้วยเหรอ
ผมร่วมมือเขา
มึงลงไปเลย มึงลงไปกับมันอ่ะ
ไปนี่ไปก่อนหมาเห่าทั้งวันแล้วเนี่ย
ปล่อยให้หมากัด
เหี้ยตำรวจจับเล่นส่งติดยาเหมือนที่ไหน
แวะส่งตำรวจเลยกูบอกว่าเพื่อนแม่งนัดลาบมาส่งที่เสาไฟ
โอ้ยแซ่บขึ้นอย่างนี้ตัว
แล้วกินจริงกินจัง
ขาดน้ำขาวโอ้ได้น้ำขาวจากผมนึกโอ้
ทิ้งไว้เนี่ยให้มันกินน้ำขาวด้วย
เฮ้ยมายัง ฮะ เฮ้ยช้าว่ะน้อง เฮ้ยเร็วดิ น้องมาดู
การขอสักทีจะดีไหม
มีอะไรโทรมา
อะไร ส่งอะไร อะไร
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเพื่อนมือ
ร้าน เหี้ยแล้วมึงไม่ไปสั่งที่อื่น
ก็ผมว่าทำงานที่นี่ผมสั่งมาให้มาที่นี่มันสะดวก
ก็ไปส่งที่อื่นนี่มันก็รับที่บ้านมึงดิแล้วมารับที่บ้านกูทำไมอ่ะ
ก็ผมที่นี่
ก็รู้แล้วมันอยู่ที่บ้านพ่อเนี่ยแล้วมึงมาสั่งที่นี่มันส่งสั่งได้ไง
เอ้าทำไมมันสั่งไม่ได้เป็นไรอ่ะ
ไอ้สัตว์เนี่ยคืบแม่งให้เอาไปที่นี่ก่อน
ทิ้งได้ไงของดีพ่อโอ้โหกว่ามันจะมาส่งเนี่ย
มึงเอาไปใส่รถมึงเลย
มายัง มาแล้วเนี่ย
อะไรเย็บ
ของที่สั่งมาไหม
อะไร
แก
ไอ้เยี่ยมเดี๋ยวนี้มึงเป็นอย่างนี้แล้ว
ตั้งแต่อยู่กับพี่สำราญมันก็เป็นไม่เป็นไรเลย
ต้องตีเลยสำราญใครเขาก็กินกัน
เฮ้ยไปตัวยึดไปตัวป่ะ
ใส่รถ ไป
อะไร
ไปทำไม ไปแล้วที่มึงไอ้เยี่ยมมึงอย่าทะลึ่ง ไม่ว่าเหี้ยอะไรหน่อยเหลืองเลย
มันไม่เป็นอะไร
ไม่เป็นเหี้ยอะไรมึงดูนี่น่ะ ไอ้เหี้ยนี่จะข้างแล้วไป เดี๋ยวนี้มึงเป็นคนอย่างนี้อะไรเย็บ แดกแล้วอ้วนเลยไอ้เหี้ย
ลูกเหี้ย
พ่อด่าอยู่เหี้ยเอ้ยน้ำหยดหมดแล้ว
หยดหมดแล้ว
อะไร ก้อยไงก้อยไงกูจะเตะอยู่แล้วเนี่ย
พ่อนึกว่าเป็นอะไร
สั่งก้อยสดมาจะมันจะแหนมอยู่แล้วเนี่ย
ก้อยสด
ก้อยดิบก้อยดิบ
พี่สำราญก็พาผมกินลาบเลือดเนี่ย กิน
แล้วไอ้เนื้อทำไมอาการเขาเป็นอย่างนี้อ่ะ
มันอยากเนื้อ
คนหิวเนื้อพ่อ
มันเผ็ด
ไอ้สัตว์ทำซะแม่งหิวเนื้อ แล้วไอ้เหี้ยแล้วเขาบอกว่าแพง
ก็แพงดิพ่อเนื้อโลเท่าไหร่ล่ะ
แล้วกูถามมึงหน่อย
อะไร
ไอ้คนส่งมันทำไมสภาพอย่างนั้นล่ะ
ก็
ทำไมพ่อค้าลาบเขาไม่เป็นอะไรล่ะ
ทำไมจะให้เขาใส่สูทถุงใช้ใส่รองเท้าคุณไง
ทำไมชอบดูคนภายนอก
ทำไม
เขาสับกันทั้งตัวเขา
เดี๋ยวนี่เขียเขาไม่น่ากินเนี่ย
นี่พ่อแปลว่าพ่อจิตใจไม่ไปสุดมองคนในแง่ร้าย
ใช่
ใครไม่ทำอะไรเลย
ไอ้มึงดูสภาพมัน ไอ้สัตว์
เนื้อมันติดฟัน
แล้วไอ้เนี่ยเขาบอกของขึ้นนะแพง
ของสดมันต่อยได้
แม่ง
เนื้อมันแพงมันขึ้นราคา
ไปกินได้ไหม
ห้ามอะไรของแบบนี้
พี่ของแพงเลยนะโอ้ยชุดของขาดแหมสัตว์ของขาดเอียมึงอะขาด
ก็ร้านเขาจะปิดแล้วก็โทรไปเมื่อกี้เขาบอกหมดเขาบอกของขาดของขาด
ผักเติมเลยไม่มาใช่ไหม
เวลาซื้อเนื้อทิ้งอ่ะเขาให้มาอย่างละหน่อยเครื่องในมันน้อย
มาแค่เนื้อสด
โอ้ยสัตว์
อะไรของพ่อ โอ้